สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครระดับ Exclusive นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิว นั่นก็คือตัวนี้ Legion Assassin Master นะครับ เป็นร่างที่ EVO แล้วนั่นเองนะ stat โคตรสุดเลเวลตันแล้วด้วยนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยจะเก่งแค่ไหน และตัวนี้เนี่ยผมยืมมาจากร้านเพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ID ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะรีวิวนะครับ มาดูข้อมูลตัวละครกันก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับตัวนี้จะชื่อว่า Legion Assassin Master นะฮะ เป็นตัวระดับ Exclusive นะครับคุณผู้ชม Level 70 Hybrid นะฮะ buff Bullseye 1ก็คือ buff เพิ่มระยะนั่นเองนะ Damage S cooldown S Rank S นั่นเองนะครับ วิธีการหาครับมาสุ่มที่ตู้นี้ได้เลยนะ ตู้ Exclusive ตู้นี้เลยนะครับ โอกาสได้ 20%ดาววันนี้เนี่ยก็หาจากโหมดใหม่ โหมด Hall of Mirror นั่นเองนะ ไปหากันมาได้นะครับ และส่วนวิธีการ EVO นะครับ เราก็จะต้องใช้ไอเทม ชิ้นนี้ไหนแล้ววะเนี่ย นี่ชิ้นนี้นะฮะ เราจะต้องใช้ดาวสีฟ้าในการ craft 8 ดวง แดง 8 เหลือง 35 เขียว 8 และแสง 2 นะครับ รวมถึงจะต้องใช้ไอเทมชิ้นใหม่ด้วย นั่นก็คือ Magic Mirror นั่นเอง หาได้จากโหมดใหม่เช่นเดียวกันนะ ใช้ 100 อันนะฮะ ใช้เงินอีก 40,000 นะคุณผู้ชม โอ้โห ต้องใช้ของค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ โอเคก็ตามนั้นสำหรับตัวนี้ ไป เดี๋ยวรีวิวให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยจะเก่งควรหาหรือเปล่านะฮะ Legion Assassin Master นะ เราจะต้องใช้เงินในการวาง 1,500 นะครับ เมื่อวางไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้มาดูโมเดลก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โมเดลตามนี้เลยนะฮะ โคตรเท่เลยนะคุณผู้ชม ถือ dagger หรือว่าดาบนี่แหละสองข้างนะครับ ตามนี้รูปแบบการโจมตีนะครับ ก็จะโจมตีประมาณนี้เป็น Circle AOE นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี skill ตรงนี้ด้วยนะครับ ชื่อว่า Assassin Might นั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยกดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ buff เพิ่มโอกาส cri 30%นั่นเองนะคุณผู้ชมให้กับ unit ที่อยู่ในระยะ cooldown ก็จะลดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ ตามนั้นนะครับ อัปเกรด1นะครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม damage 1757 นะฮะ SPA 4 วิ ระยะ 23.4 นั่นเองนะครับ และ skill ตอนนี้ก็ชื่อว่า Rotating Blade นั่นเองนะคุณผู้ชมเป็น skill ที่ปล่อยดาบนะฮะ ปล่อยใบมีดนั่นแหละไปด้านหน้านะครับ เหมือนบูมเบอแรงนะครับคุณผู้ชมตามนั้นเลยนะฮะ เท่มากๆคุณผู้ชม อัปเกรด 2 นะครับ damage 3,036 นะครับ SPA 3.6 และระยะ 24.8 นั่นเองนะ skill นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูแล้วกันนะฮะว่า skill เป็นไง นี่แหละครับ เมื่อกดไปแล้วนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ buff cri มาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเป็นการเพิ่ม cri ดูซิว่าจะโจมตีติด cri ไหมเพิ่ม cri ตั้ง 30%นะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถสกิลนะครับ อัปเกรด 3 ขั้นต่อไปนะครับ จะมีสกิลใหม่ชื่อว่า Swift Traveling Slash นั่นเองนะครับ นี่ เป็น Circle AOE เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ว่าวงกว้างกว่าเดิมมากๆนะครับ เท่มากคุณผู้ชมโจมตีฮิตเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ damage 4,793 SPA 5 วิ ระยะ 26.1 นั่นเองนะ อัปเกรด 4 นะครับ damage 5,752 SPA 5 วิ ระยะ 26.8 นะครับ อัปเกรด 5 นะครับ จะมีสกิลใหม่ชื่อว่า Swift Silent Slash นั่นเองนะครับ นี่เลย โอ้โห ตี full ครับทุกคน โอ้โห ตี full AOE ซะด้วยพ่อหนุ่มคนนี้ เอาเรื่องจัด มันตีกี่ฮิตนะ เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ น่าจะฮิตเดียวนะคุณผู้ชมจากการที่ผมดูนะ damage ณตอนนี้นะครับ 7,190 SPA 5.4 และระยะ 27.5 นั่นเองนะ อัปเกรด6 damage 8,149 SPA 5 วิ ระยะ 28.9 อัปเกรด 7 นะครับ จะมีสกิลใหม่ชื่อว่า Slashing Tornado นั่นเองนะครับ นี่เลย เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกแล้วนะครับ เป็นการโจมตีแบบนี้นะฮะ Circle AOE วงปานกลางนะครับ นี่เป็นพายุทอร์นาโดหมุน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 สกิลสวยมากตีหลายฮิตด้วยนะครับคุณผู้ชม สกิลมันแอบคล้ายตัวไหนสักตัวหนึ่งมั้ง ผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะคล้ายหมีมั้ง สกิลแบบนี้นะครับ damage ตอนนี้นะครับ 14,381 SPA 7.2 ระยะ 34.4 นะครับ อัปเกรด 8 นะครับ damage 16,778 SPA 6.8 ระยะ 35.8 นะครับ อัปเกรด 9 นะครับ จะมีสกิลใหม่ชื่อว่า Silent Pressure นั่นเองนะครับ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกแล้วนะครับ สกิลนี้เป็นการโจมตีแบบฮิตเดียวนะครับ แต่น่าจะตีแรงนะ บึ้ม นี่ โอ้โห damage 18,000นะครับ SPA 6.3 และระยะ 36.4 นะครับ อัปเกรด 10 ครับ damage 20,000 แล้วนะฮะ SPA 6.3 ระยะ 37.1 อัปเกรด 11 นะครับ จะมีสกิลใหม่ชื่อว่า Phoenix Slash นั่นเองนะครับ ตีแบบนี้เหมือนเดิม หุย ตีรัวมาก Holy shit นี่มันโทจิเวอร์ชัน2ปะเนี่ย ตีรัวมากคุณผู้ชม แล้วก็ยัง support ได้ด้วยแบบนี้นะครับ เฮ้ย ดีนะเนี่ย ดีมากครับทุกคน ตีหลายฮิตมาก ๆ เลยนะครับ ตีเป็น Circle AOE วงค่อนข้างจะกลางไปใหญ่เลยนะครับ วงกว้างอยู่นะ damage ตอนนี้นะครับ 25,966 นะครับ SPA 8.1 ระยะ 37.1 นั่นเองนะ อัปเกรด 12 ครับ damage 27,324 SPA 7.7 และระยะ 38.5 นั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยวางได้กี่ตัวมาดูกันดีกว่านะครับ วางได้สูงสุดนะครับ 3 ตัวละครนั่นเองนะคุณผู้ชม cooldown แรกวางนะครับ 80 แต่ถ้าอัพตันแล้วเนี่ย cooldown ก็จะเหลือ 50 วินั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องใช้ buff วนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอน buff วนแล้วกันนะครับ ขอรอ cooldown ตัวละครมันแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มวน buff ตั้งแต่ตัวนี้แล้วกันนะครับ นี่เลย ตัวนี้เนี่ยให้กด auto use ไปได้เลยนะครับ แล้วก็มารอดู buff ที่มันขึ้นตรงนี้ ถ้ามันหมดปุ๊บนะครับก็มากดตัวนี้ต่อหมดตัวนี้ปุ๊บก็มากดตัวนี้ต่อนะครับก็วนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอ buff ที่ขึ้นหมดนะครับเราก็จะกดอันนี้เลยนะครับรอสักครู่หนึ่งนะนี่ cri ก็จะเด้งรัวๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็น buff ที่ดีมากๆนะคุณผู้ชมยิ่งถ้าทำแบบวนได้แบบนี้นะครับก็จะดีมากนี่อันนี้คือผมกดอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับก็รอ กดตัวนี้ต่อนะครับหมดปุ๊บกดปั๊บนะครับหรือว่ารอสักเสี้ยววิ1วิก็ได้นะครับเอาที่แบบชอบแล้วกันนะคุณผู้ชมปึ๊บตามนี้ครับนี่คือเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม cooldown มันก็จะพอดีเลยนะฮะ cooldown มันก็จะแบบพอดีทุกตัวเมื่ออันนี้หมดปุ๊บอันนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับเห็นไหม buff ไม่หมดเลยนะคุณผู้ชมใช้งานได้เรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับมาดูดิว่า cri มันติดรัวๆตึงๆหรือเปล่าตัวนี้โอ้โห cri เด้งรัวๆมอนแทบไม่ได้ออกเลยนะเห็นไหมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าสอนไปครบถ้วนนะครับตัวนี้เนี่ยควรหาเก็บไว้นะคุณผู้ชมไปหาใน trading ก็ได้ตัวค่อนข้างถูกมากๆนะครับโอเคคลิปนี้ถ้าชอบนะครับฝากกันกดไลค์ด้วยชอบมากๆฝากกันกด sub ด้วยแน่นอนครับไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ